มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่นะครับเรื่องของพระวินยาธิการครับหรือว่าตำรวจพระ ซึ่งหลายคนนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยครับ เดี๋ยววันนี้จะขอแนะนำตำรวจพระว่า ทำหน้าที่อะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นตำรวจพระได้นะครับจะต้องเป็นเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับหรือว่าเป็นรองเจ้าอาวาสและจะต้องมีความรู้ทางธรรมะนะครับอย่างน้อยคือเปรียญธรรม3ประโยคนะครับและก็เป็นบุคคลที่ทางด้านประธานพระวินยาธิการจังหวัดนี้เป็นผู้ที่แต่งตั้งก็คือเจ้าคณะจังหวัดครับ ผมเองก็เลยไปสืบค้นว่าพระวินยาธิการนี้ตำรวจพระนี่ครับมีความเป็นมาอย่างไรครับอ้าวเดี๋ยวเราไปรู้จักกันนะครับตำรวจพระครับนะฮะพระวินยาธิการครับจากทางด้าน มติชนรายสัปดาห์ครับเรามารู้จักกันนะครับ โดยที่ผมค้นไปเจอจากทางด้าน มติชนรายสัปดาห์นะครับได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้น่าสนใจและก็มีการลงนามแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสมเด็จพระสังฆราชตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ครับ โอ้ตอนนี้ทางด้านคุณภูลสุขบอกว่าดูอยู่ที่มุกดาหารวันนี้ออกเยี่ยม นะฮะกปท.ดงหลวงครับภาพเสียงชัดเจนหน้าตา ของคุณนพรดูสดใสเหมือนหนุ่มวัย30ต้นๆโอ้โห แหมถ้าไปอยู่ใกล้ๆนี่จะหอมแก้มเลยนะเนี่ยพูดความจริงขนาดนี้ครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ พอได้ออกจากบ้านนี่รู้สึกว่าคุณพูนสุขก็คงจะมีความสุขทุกวันแล้วครับนะฮะพอได้ออกจากบ้านนะฮะ <laughs> ทีนี้เรามารู้เรื่องราวของพระวินัยธรครับตำรวจพระนะครับหรือว่าพระวินยาธิการครับ พระวินัยธรนี้หมายถึงพระภิกษุผู้ทรงพระวินัยผู้ดูแลเกี่ยวกับความประพฤติปฏิบัติด้านพระวินัย พระธรรมธรหมายถึงพระภิกษุผู้ทรงพระธรรมผู้ดูแล เกี่ยวกับการกล่าวธรรมการเทศนาธรรมว่าถูกต้องตามพระสูตรที่พระเจ้าตรัสไว้หรือไม่ครับปัจจุบันนี้คณะพระวินัยธรกับพระธรรมธรดูเหมือนว่าจะเลือนรางค่อยๆหายไปครับแม้ว่าจะมีการแต่งตั้งพระวินัยธรจังหวัดและก็พระธรรมธรจังหวัดแต่ก็ได้แค่แต่งตั้งให้ปรากฏชื่อไว้เท่านั้นไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินอรรถคดีหรือว่าอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่ภิกษุสงฆ์แต่ประการใดแต่คณะสงฆ์กลับแต่งตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่ชื่อว่าพระวินยาธิการเดิมทีนั้นคือจะมีพระ วินัยธรและก็พระธรรมธรพระวินัยธรนี่เป็นคนที่ดูแลพระวินัยของพระพระธรรมธรนี่คือผู้ที่ดูแลการเทศนาของพระนะครับและตอนนี้มีการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่กลายเป็นพระวินยาธิการหรือว่าตำรวจพระครับ โดยในความหมายก็คือพระวินยาธิการนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นตำรวจพระ โดยเกิดขึ้นครั้งแรกในกรุงเทพมหานครนะครับในยุคของพระเดชพระคุณพระสุเมธาธิบดีในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะกรุงเทพมหานครตั้งแต่นู้นครับปีพ.ศ. 2533 ครับด้วยวัตถุประสงค์ 10 ประการด้วยกันนะครับ 1. เพื่อความยอมรับว่าดีแห่งสงฆ์ 2. เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ 3. เพื่อข่มบุคคลผู้แก้ยาก 4. เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก 5. เพื่อป้องกันอาสวะอาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน 6. เพื่อกำจัดอาสวะจะเกิดขึ้นในอนาคต 7. เพื่อความเลื่อมใสของปวงชนที่ยังไม่ได้เลื่อมใส 8. เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของปวงชนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว 9. เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม และ 10 เพื่อเอื้อเฟื้อพระวินัยครับ ซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นครับมหาเถรสมาคมยังไม่มีมติรับรองว่าเป็นองค์กรที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของมหาเถรสมาคมแต่ก็ไม่ได้ขัดข้องหรือว่ายกเลิกแต่ประการใดเพราะเป็นอำนาจของเจ้าคณะปกครองที่จะสามารถแต่งตั้ง คณะภิกษุสงฆ์เข้ามาช่วยเหลืองานด้านการปกครองได้เน้นเฉพาะด้านการปกครองเท่านั้น โดยมีเนื้อหาย่อๆว่าพระวินยาธิการถือว่าเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งของการปกครองคณะสงฆ์ที่คอยช่วยเหลือเจ้าคณะพระสังฆาธิการทำหน้าที่คอยตรวจตาแนะนำดูแลแก้ไขให้พระภิกษุสามเณรประพฤติปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยกำจัดคนพาลอภิบาลคนดีทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับไม่ให้เกิดความเสียหายโดยส่วนรวม สาเหตุของการแต่งตั้งพระวินยาธิการขึ้นมานั้นเพราะเจ้าคณะผู้ปกครองได้เห็นว่าความประพฤติปฏิบัติผิดธรรมผิดวินัยของภิกษุนะฮะ ไม่เอื้อเฟื้อในพระธรรมวินัยท่องเที่ยวไปในสถานที่อโคจรบ้าง ที่เราเคยเห็นเป็นข่าวเห็นไหมครับที่ว่ามีพระบอกว่าอ้างว่าเป็นเทศกาลไหลแล้วไปนั่งแพท่องเที่ยวอยู่ที่เขื่อนสิรินธรที่อุบลเรานะครับอย่างนี้แหละครับ มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมครับหรือว่ามีการบิณฑบาตเกินเวลาแห่งการบิณฑบาตบ้าง นั่งรับบิณฑบาตแบบหมุนเวียนเพื่อการขายอาหารบิณฑบาตบ้างจึงเป็นสาเหตุให้เกิดพระวินยาธิการขึ้นครับเมื่อพระวินยาธิการดำเนินการจับกุมภิกษุที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมมีการละเมิดพระวินัยจนเป็นเหตุให้สละสมณเพศครับและก็บางครั้งบางคดีที่ผู้ถูกจับไม่ยินยอมสละสมณเพศแต่ถูกบังคับให้สละสมณเพศก็ไปฟ้องร้องศาลโลก ผู้พิพากษาหลายท่านที่พิจารณาตามหลักกฎหมายให้สอดคล้องกับพระธรรมวินัยก็ไม่ยอมรับพระวินยาธิการว่าเป็นผู้แทนคณะสงฆ์โดยชอบธรรมเพราะว่าสถานะของพระวินยาธิการนะครับ ไม่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกครับแต่ศาลโลกยอมรับ แต่คณะพระวินัยธรกับ คณะพระธรรมธรว่าเป็นผู้แทนคณะสงฆ์โดยชอบธรรมที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย อันนี้เองจึงเป็นสาเหตุให้มหาเถรสมาคมควรไตร่ตรององค์กรที่จะเป็นผู้แทนหรือว่าเป็นตัวแทนในการดำเนินงานที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยที่ศาลโลกได้รับรู้เข้าใจและก็รับรองว่าถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดความบกพร่องในการปฏิบัติของคณะผู้ปฏิบัติงาน เมื่อถามถึงความบกพร่องแห่งการประพฤติปฏิบัติที่เกิดขึ้นจากสาเหตุใดจุดเริ่มต้นจากใครนี่เป็นคำถามที่เจ้าคณะผู้ปกครองควรพิจารณาไตร่ตรองในเบื้องต้นให้แยบยลยิ่งขึ้นครับ อันดับแรกของจุดเริ่มต้นคือพระอุปัชฌาย์ครับนะฮะพระอุปัชฌาย์ให้การอุปสมบท และได้อบรมสั่งสอนนะครับ ให้ สิทธิวิหาริกนะครับได้รู้ได้เข้าใจในหลักการของการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย หรือไม่ก็คือพระผู้บวชใหม่ครับ ได้ศึกษานวโกวาทไหมนะครับ ได้ศึกษาพระธรรมวินัยกี่มากน้อยครับ มิใช่ว่าให้อุปสมบทโดยบอกอนุศาสตร์8อย่างแค่นิสัย4นะฮะกรณีกิจอีก4ก็ถือว่าจบหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจอีกเลยการปล่อยปละละเลยจนกระทั่งไม่รู้นะครับสิทธิวิหาริกของท่านในปีนั้นมีใครบ้างชื่ออะไรบ้างอยู่ที่ไหนนะครับนี่คือความบกพร่องเบื้องต้นของพระอุปัชฌาย์ครับ แม้ว่าจะ ไปให้อุปสมบทนอกอารามหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลคอยแนะนำคอยพร่ำสอนมิให้ สิทธิวิหาริกประพฤติผิดวินัยธรรมนะฮะ และก็การให้อุปสมบทนอกอารามหรือว่านอกวัดแม้ว่าจะมีพระกรรมวาจาจารย์หรือว่าพระอนุสานาจารย์คอยเป็นผู้ดูแลคอยแนะนำคอยอบรมคอยพร่ำสอนในฐานะเป็นภิกษุผู้บวชใหม่มีสถานะนะครับ แต่ว่าพระกรรมวาจาจารย์หรือว่าพระ อนุสาวนาจารย์ก็ดีไม่ได้มีอำนาจเหมือนพระอุปัชฌาย์ครับซึ่งในข้อนี้พระอุปัชฌาย์ย่อมรู้ดีแต่ว่าพระอุปัชฌาย์บางรูปก็ยังประพฤติย่อหย่อนในหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ของตนโดยการเพิกเฉยละเลยถือว่าให้มีการอุปสมบทก็หมดหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์แล้ว คตินิยมแบบนี้เองถือว่าเป็นความผิดในคุณสมบัติของความเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อพระอุปัชฌาย์ไม่สนใจในการอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เริ่มต้นจึงก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมาอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันก็คือการประพฤติที่ย่อหย่อนนะครับในพระวินัยที่ปรากฏให้เห็นทั่วประเทศนะครับมีการผิดหลักต่างๆที่เราเคยเห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ตรงนี้แหละที่ พระอุปัชฌาย์น่าจะเป็นคนที่กำกับตั้งแต่เริ่มแรกครับ ทีนี้ เวลาของเรา ไม่พอแล้วตอนนี้ครับเอาเป็นว่าดูเหมือนว่าทางด้านผู้ที่เขียนบทความนี้มองว่าสิ่งที่ ศาลโลกยอมรับนั้นก็คือ พระวินัยธรและก็พระธรรมธรเท่านั้นครับแต่ว่าขณะเดียวกันในแง่ของพระวินยาธิการนั้นครับไม่ได้ระบุเอาไว้ใน พระไตรปิฎกนะครับและก็ศาลโลกเองก็ไม่ยอมรับแต่ว่าล่าสุดนี้อันนี้คือตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าล่าสุดนี้ปี 62 นะครับ ทางด้านสมเด็จพระสังฆราชได้ลงนามแล้วนะครับให้มีการแต่งตั้งพระวินยาธิการครับหรือว่าตำรวจพระและก็มมส.มหาเถรสมาคมก็ยอมรับแล้วครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็คงจะต้องดูว่าบทบาทของพระวินยาธิการนั้นครับจะกลับมาเข้มแข็งเหมือนกับหมอปลาหรือไม่ครับนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามต่อไปครับแต่เรารู้ว่าจริงๆแล้วตำรวจพระนี่คือมีครับมีการแต่งตั้งและถูกต้องด้วยตอนนี้ครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครนะครับที่ มีรถมีราต้องการที่จะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับซึ่ง Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วต้องกราบลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายกับผมนพพรนะครับพรุ่งนี้เช้าผมกลับมา 6:10 น. บ่ายวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ